หน้ากันแล้วไม่ซื้อ
อืม
ใครกันไม่ซื้อนะ
ขับรถแบบง่วงมากเลย
เขาไปแล้วบ่เขาป้าไปแล้วบ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว เพราะถ้า
เขาไอ้แต่
เออ ไปไวมาไว
ไหนหลานสาวเจ้าไปไหน ตื่นไม่ทัน ตื่นเช้าเกิน
เพิ่งนอนหลับได้ตื่นนึงมาถึงแล้ว
เหรอ นอนหลับไปตื่นหนึ่งเหรอ โอ้ยค่อยไม่ตื่นหนึ่งนะ ค่อยง่วงแล้วค่อยไปเยี่ยวแล้ว
จ้า
น้ำไม่ไหลนะ เพราะว่าผัวพี่ทำอยู่
ผัวพี่ทำตนน่ะ
พี่ต้องไปยิงกระต่ายในป่านะ
ไม่ มันมีอันนี้อยู่ มันมีในถังอยู่ ในถังอยู่
ลูกชายเจ้า
ล้างอยู่ในตู้เย็น
เอาเหรอ นั่นแหละเป็นรอย
ย่า ไม่มีให้โชว์ชง
ฮะ อะไร อะไรจ๊ะ
ของเราอะ
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้นี่ไง
เอามาแข่ง
เอาของเราโชว์ไหม
อ๋อ
กินอะไร
ของเขาไหม
อะไร เอาอยู่ไหน เอาอยู่ไหน เอามา เอามา อุ้ย วิ่ง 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 วิ่ง
ยังมีเห็ด
เราไปหาเอง
เอา เหรอ ไปหาที่ไหน
เขานะพี่น้อง ป้าไปหาเองเลย
บอ
กล้องค่อยหน่อย ขยับมาหน่อย
เห็ดอันนี้ เห็ด อ๋อ ตรงนั้น
ที่เดิมเลย
อ๋อ ที่เดิม
คน
เห็ดอันนี้เห็ดเพาะฝ้าย
ไอ้นี่มันไอ้นั่น เพาะฝ้ายกินไม่อร่อย
เออ อร่อยถ้ามันอ่อน
เพาะฝ้าย
ป้าหาเอง
เดี๋ยวต้องดูก่อน
ยังอ่อนอยู่
อ่อนอยู่
นี่มันอร่อยนะ มันยังขาวจั๊วะอยู่เลย
เอาใส่แยง ย่องกระย่องกระย่อง เอาใส่แยง ติ้งนอง ติ้งนอง ติ้งนอง
จั๊วะแบบนี้นะ
แต่ดีนะเมื่อเช้าเราไปเก็บ
นั่นแหละ เอาใส่แยง ติ้งนอง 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 ใส่อันนี้เลย
ไปล้างให้แห้ง
หาไม่ได้ เมื่อเช้าเราไปเก็บอะ
เดี๋ยว ล้างให้บ่
น้องวิวไม่ได้ฝากอะไรมาเลยบ่
ไปสุรินทร์
เอาไปสุรินทร์เนาะ
เจอเลย
มาย่า น้องวิวไม่ได้ฝากอะไรมาเลย
ไม่เห็นเจอเลย
เอ้า ไหนบอกว่าจะหาของฝาก
อ้าว
ไม่มี ไม่เห็นนะ
ยังไงแม่ลูกเนี่ย
ไม่ได้โทรมาหาแอน ไม่ได้อะไรนะ
รอของฝากอยู่ บอกว่า วิว หาของฝากให้แม่หน่อยเด้อ โอ้โอ้ ว่ะ
บอก
เขาอาจยังไม่ว่างหรือเปล่า
อันนี้ 1 กิโลบ่
ไม่ โลครึ่ง
โลครึ่ง ฝากไปให้คุณแม่ที่สุรินทร์
เออ
เสือจะ อันนี้เสือ
ต้องไปนึ่งก่อนใช่ไหม
เออ ต้ม
ต้องไปนึ่ง ไปต้มก่อนใช่ไหม
แล้วก็ฟรีซแข็ง
ต้องไปส่งรถเย็นใช่ไหม
ผิดหวัง อ่ะ จ้า แล้วล้างให้ เดี๋ยวค่อยจะล้าง แล้วค่อยจะเอาเข้าไปล้างด้านใน
น้ำตอนนี้น้ำยังไม่ไหล
น้ำยังไม่ไหลบ่
ยังทำอยู่
เออ น้ำไหลแล้วค่อยล้างให้
เหรอ
เอาหอมมันไปเลือกเอาอันนี้ มันไปเลือกเอาเขาลงมาสด
อ๋อ เพิ่งเอาลงมาสดๆ เลย
แม่น เขาเก็บมาจาก เขาเก็บเมื่อคืน เขาบอก
ที่สุรินทร์ไม่มีเห็ดเผาะแล้ว
ใช่
มีแต่เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
ดูดูดู ของเขากับของเรา มาดู มาดู
อันนี้คือเห็ดเผาะหนังนะฮะ มันจะคนละอย่าง
เอาน้องวิว บ่แอน วิวมันไม่ได้ทักหาเฒ่าบ่เลยบ่จ๊ะ
เขาทักหามันอยู่ มันไม่ได้ตอบ
เออ
ไปหาของอยู่บ่ ไปเก็บเห็ดอยู่บ่
เนาะ เฮาก็มีหูจักว่ามันละมาฝาก
มื้อนี้น่ะ คุณยูโรมื้อเด้อ หาของฝากอีแม่
ส่วนนี้คือเห็ดเผาะฝ้ายเนาะ
มิน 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 ไม่ได้ลูก ไม่ได้
ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ ลูก ไม่เอาค่ะ
เนาะ
ก็ประมาณโลหนึ่งได้
หนูนางก็ตื่นสายก็ไม่ทันเมะ
มิน มิน มาเล่าให้ย่าชีฟังสิ ไปไหนกับพี่โอม
ไม่เห็นมีตลาด
ไปไหนกับพี่โอมมาน่ะ
เขาไม่ขาย เขาไม่ซื้อเห็ด
เขาไปกับพี่โอมเพิ่งมา
มา
นอกจาก
เขาไม่ได้ยอมซื้อ
แต่ถ้าอ่อนๆ อยู่บนภูเขาน่ะเยอะนะ แต่เขาไม่ได้สนใจเก็บนะ
เขาก็มุ่งหา
อันนี้ก็อร่อยอยู่ เราเอาไปล้าง ล้างแล้วก็เราก็เอามาคั่วผัด
เออ นี่
เราผัดเอา
สนใจแต่เห็ด
ตัวขาวนี่แหละ
เพราะว่าอันนี้มันขายได้ อันนี้มันขายไม่ได้
ตกลงรางวัลที่หนึ่งออกอะไรเนี่ย
ถ้าแก่นะกินไม่ได้เนาะ ย่า มันไม่อร่อย
9
โอ้โห เกือบ
309 พูดผิด
นี่ เกือบไง ซื้อไป 08
อ๋อ
พูดไปนะ รถเสือนี่เคยถูกสามตัวตรงๆ มาเลย นั่งไปกรุงเทพฯ บ่อยรุ่นนั้น
เกือบแล้ว
เกือบแล้วใช่ไหม
ไปเร็วมาเร็วแล้วนี่สา
ไปเร็วมาเร็ว บอกป้าบอกว่ารอแอน แล้วก็เลยรอ
เห็ดเผาะฝ้ายน่ะมันชอบกินต้นโน้นน่ะ
เออ ใช่ แล้วมันเคยออกอยู่นั่นใช่ไหมปุ๊
เห็ดเผาะฝ้าย
ใช่ไหมปุ๊ มันเคยออกอะไร
ลังนี่ละ บองห้องน่ะ บองลัง บองฝั่งตรงข้าม
นั่นแหละ มันชอบกินต้นนั้น รู้เลย
ว้าย ไม่
อลิสา อลิสา อย่าเพิ่ง
ลาลิสาไปไหนมา
ลาลิสานี่มันหนามทั้งเบิดนี่นะ เอาก่อน
โอ้ย วัยรุ่นใจร้อนจริงๆ
วัยรุ่นใจร้อน
ต้นมะขามเทศ
รถซิ่งไป รถส่งของมาอีกแล้ว
อ้าว ของใครมา
ไป ผักหวานเรา
อยู่ในบ้าน เอาแม่ที่ว่าเอาต้นนั้นให้พี่แอน แล้วก็อะไรนะที่ไหนนะ ก็ข่านะ ข่านะไหนวะแอน
อันขอถามนะคะ
อยู่ในรถเปล่า
บิน AIS นะ
เอาปั่นไป ปั่นไป
อะไรนี่
ถ้าเกิดติดตู้ เดี๋ยวเราติดตู้ไปรษณีย์แล้วย่อนตู้
อ้าว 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 ฮันเด อยู่ฮันเดนะ ตู้อยู่ฮันเด
เขาไม่ให้เข้าแล้วค่ะ ขอร้อง ลองหาเผื่อว่า อ่ะ ลิสาเหรอ โอ้ย วันนี้อ่ะ วันนี้นะเมย์อุ้มน้องมา น้องร้องเลย มันร้อน น้องพระพิง ที่กกอก
หนูว่าตื่นไม่ทันเมะ เมะไปตั้งแต่เช้ามืด
ง่วงนอนมากตอนนี้ต้องหลับ
<laughs> เอ้าแม่บอกอยู่ไงว่าให้ตื่นแต่เช้า หนูพอไม่ตื่น
เอาก็นั่ง ดูโทรศัพท์อยู่
นอนตอนไหน หนูไม่ตื่นหาแม่เลย แม่ก็เลยไป
นี่เจอแล้ว เห็นไหมนี่
เอ้า ตาดีอีกแล้ว เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ให้เป็นเชื้อ ให้เป็นเชื้อ
แหม พอหาเห็ดแล้วหาเจอกันเป็นแถวเลย
<laughs>
ไม่คิดว่าอยู่โคกหนองนาเราจะออกแต่หัวปีเนาะ ปกติมันจะออกตอนล่าๆ
ไปนอนบ่
พี่เรวดีบอกว่า ฮะ นี่น่ะ เห็ดมีตรงนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้
เออ เขากลับไปแล้วบ่
จ้ะ
อ๋อ
เออ
แล้วกลับไวแท้
ขึ้นเสาเอก
อ๋อ
จ้ะ จะมาทำบ้านแล้ว
แล้วเพิ่นจะไปไหน แต่เพิ่นพักไปนะ เพิ่นไปกกอกเพิ่นบ่หรือยังไง
เพิ่นอยู่ที่
อ๋อ
หาเห็ดน่ะต้องหาแบบ
พ่อเปาบอกว่าจำรถพี่ยูโรไม่ได้
หรอก ยังมีอีกนะ
ต้องนั่ง
เออนะ
พ่อเปา
ทำไมจำไม่ได้
แกบอกไม่รู้รถคันไหน
เราเห็นอยู่
เห็นอยู่ เจเห็นเขาอยู่
ไปเห็นอยู่สวยกว่า
ต้องหลีกทางให้เขา
เราว่าจะลงไปหา
ไม่ ตอนแรกเรานึกว่าแต่พากันมาค่ำ
พ่อเปา
ไม่คิดว่าจะมาเร็วเนาะ
ไม่ คุณยูโรขับรถกลางคืนไม่ได้ ก็เลยรีบมา
เพราะว่าหมู่เจ้าไปพุ่นเนาะ พ่อเปาก็ถึงพี้ บัดหมู่เจ้ามาฮอดพี้
เออ
พ่อเปาก็สิไปพุ่นแล้ว สวนทางกันเลย
สวนทางอยู่วานอนนี้
รู้ไหม รู้ใช่ไหม
เห็นกันอยู่วานอนนี่
อ๋อ
แกรู้ใช่ไหม
แต่เราก็มันจอดไม่ได้ มันก็ไม่อันนี้กัน
แกรู้ใช่ไหม ไม่ แกรู้ว่าใช่ไหม ยูโรไปนู่น รู้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วทำไมบอกรู้จักรถ จำรถไม่ได้ ไม่รู้จัก
เออ แกไม่รู้ว่ารถยี่ห้ออะไร
ก็แสดงว่าแกรู้ว่าเราไปนู่นสิ
ไม่ได้ มันไม่ได้แล้วคุณยูโร ไม่ต้องหรอกปะ
ก็อยากทำ
ไปนอน ไปนอน <laughs> ไปไหม ไปพักผ่อนไป
เมื่อวานนี้ก็เกือบจะเป็นลมแล้วเมื่อวานนี้ก็
ไปนอน ไปไหม ไปนอน
ไปนอนที่ไหนคะ
นี่
นี่ไปนอน
โดม
ร้อนมาก โดมก็ได้
บอก แล้วไปตรงไหนน่ะ
จะนั่งตรงนี้นอนสักนิดนึง
เออ ตรงนี้ก็เย็นนะ
เปรี้ยวถูกหวยเหรอ เปรี้ยว
ใครโชคดีบ้าง
ไม่มีใครโชคดี
โอ้ยย่า เห็ดตรงนั้นน่ะที่มันออกน่ะ เห็นชัดเจนมากเลยนะ
อันไหน
อุ้ย
เห็ดตรงนั้นน่ะ เป็นตัวเลขน่ะ ชัดเจนมากเลย
เลขอะไร
ก็มันเขียนขึ้นมาเหมือนเลข 6 น้องค่อยก็ว่าเลข 6 กับเลข 9 เนี่ยเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็มีเลข 0 แล้วก็มีเลข 2 แต่มันผิดตรงที่ 2
อ๋อ อะไร
ที่ไปซื้อนี่นะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจย่าด้วยนะคะ สวัสดี